สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาอัปเดตนะคะ อาการโควิดนะคะ วันที่เจ็ดแล้วนะคะ ก็จริงๆวันนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ไอน้อยลง แล้วก็ถามคุณหมอแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าอีกประมาณสองวันก็น่าจะกลับบ้านได้แล้วนะคะ ก็คือวันพฤหัสน่าจะกลับบ้านได้แล้วนะคะ ก็ดีใจที่ได้กลับบ้านสักทีนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าตรวจภูมิ ภูมิก็น่าจะขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าภูมินี้จะอยู่ได้อีกประมาณสามเดือน หลังจากนั้นให้ไปฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตรวจเชื้อเนี่ยยังไงก็ยังเจออยู่แน่นอน เพราะว่าเชื้อมันจะค้างอยู่ในตัวเรา แต่ถามว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่จะไปแพร่เชื้อได้ไหม มันก็จะไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้วนะคะ ก็ ยังไงเดี๋ยวกลับบ้านไปก็จะพยายามกักตัวอยู่แต่ในบ้านนะคะ ไม่ออกไปไหนอยู่ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เสร็จงานหมดแล้วเรียบร้อย อีกสองวันจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยผ่านทางคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ